พี่แมนคะปื้มมีเรื่องจะบอกกับพี่แมน คือปื้มรักพี่แมนมาก รักมาหลายปีแล้ว ปื้มทำทุกอย่าง เปลี่ยนแปลงตัวเองทุกอย่างก็เพื่อพี่ ปื้มไปทาครีมให้ออร่าให้หอม ทากันแดดไม่ให้ดำก็เพื่อพี่ แต่ตอนนี้ปื้มรู้แล้วว่าสิ่งที่ปื้มควรจะทำมากที่สุด และน่าจะทำมาตั้งนานแล้ว ก็คือบอกกับพี่แมนตรงๆว่า ปื้มมาขายโลชั่นค่ะ พี่ไผ่กับพี่แมน เป็นเจ้านายกับลูกน้องกัน ก็เหมาะสมกันดีแล้ว น่ารักจังเลยค่ะ
ปื้ม
ปื้มไม่เป็นไรค่ะ เพราะว่าครีมปื้มกันน้ำ กันเหงื่อ ไม่ติดเสื้อ ไม่ติดเบาะไม่เป็นคราบ ทาปุ๊บ ออร่าปั๊บ ทำขนาดนี้แล้ว ลูกค้ายังไม่สั่งซื้อกันอีกเหรอคะ คือปื้มรักพี่แมนมาก พี่จอยยิ้มทำไมอ่ะ ปื้มไปทาครีม ทาโลชั่นให้หอม ปื้มไปทาครีม ทา ปากสั่นทำไม ปื้มเศร้านะทำไม
แม่ง
ปื้ม